ในช่วงต่อไปนะคะ ทุกท่านจะได้พบกับช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครู ซึ่งในวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับท่านดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในวันนี้ค่ะ ท่านจะมีข้อราชการต่างๆ ที่จะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ตลอดจน คณะครูผู้ปกครองและนักเรียน ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ รายการพุธเช้าข่าวสพฐในส่วนที่เลขาธิการพบเพื่อนครู และสัญจรมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นที่จะมานำเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจ ร่วมกัน ในเชิงนโยบาย และก็ ถือโอกาสนี้ได้ให้โอกาสกับผู้อำนวยการ สถานศึกษา ได้มีโอกาสได้มานำเรียนพบปะพูดคุย ในประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ รายการพุธเช้าในวันนี้ ประเด็นที่หนึ่งครับผมขออนุญาต เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามีกรณีที่เด็กชายชยุทธเลยชัยภูมิ และ นางสาวจิดาภาเปรมปรี ซึ่งเป็นนักเรียนมัธยมศึกษา ที่จังหวัดอุดรธานี ได้ประสบอุบัติเหตุในเรื่องของไฟฟ้าดูด แล้วก็จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ขณะที่เราได้ รับเหตุการณ์ที่ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ยในขณะเดียวกันเราก็มีวีรบุรุษวีรสตรีคือนายอัตชัย และนายปัชญาใจบุญ รวมถึงนางสาวสุภารัตน์ ภูเมืองบุตร ซึ่ง3คนนี้ก็เป็นฮีโร่ ได้เข้ามาช่วยให้นักเรียน ของเรานั้นมีความปลอดภัย ผมเองในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็ต้องขอถือโอกาสนี้ สดุดีเชิดชูเกียรติให้กับน้องทั้ง3คนที่เป็นคนที่มีจิตใจ กล้าแกร่งและก็มีความสามารถมีศักยภาพ ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถ รอดพ้นจากการสูญเสียในครั้งนี้มาได้ ก็ขอถือโอกาสนี้สดุดีและก็ชื่นชม น้องทั้ง3คนด้วยความ ยินดียิ่งและก็ขอให้คุณงามความดีที่น้องทั้ง3คน ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ จงเป็นอานิสงส์ให้น้องๆทุกคนนั้นพบแต่ความสุขความเจริญ ในนามสิ่งใดถ้าหากสพฐเองนะครับ ได้มีโอกาสและน้องที่ได้ช่วยเหลือคราวนี้ ต้องการให้ทางสพฐนั้นส่งเสริมสนับสนุนสิ่งใดสพฐก็ยินดีภาวนาตัวที่จะ ร่วมสนับสนุนน้องๆทั้ง3คนไว้ณโอกาสนี้ครับ ประเด็นที่2ครับสืบเนื่องจาก ในห้วงเวลานี้นะครับ เพื่อนครูทั่วประเทศ กำลังมีความวิตกกังวลในเรื่องของการประเมิน PA ก็อยากจะสื่อสารกับ คุณครู ทั่วประเทศว่า ในการประเมิน PA นั้นนะครับ เนื่องจากการดำเนินงานเรามี บุคลากรที่เกี่ยวข้องอยู่3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือกลุ่มที่1คือกลุ่มผู้บริหาร สถานศึกษา กลุ่มที่2คือศึกษานิเทศ กลุ่มที่3คือคุณครู แต่เนื่องจากคุณครูนั้นจะได้รับผลกระทบ ต่างจากผู้บริหารและศึกษานิเทศ ก็สืบเนื่องมาจาก ศึกษานิเทศกับผู้บริหารนั้น การ ที่จะได้เลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยเรามีวเดิมคือว17กับว21แต่ผู้บริหารนั้นมีว17วเดียวนะครับที่ใช้ ส่วนครูนั้น มีว17และก็มีว21การบังคับใช้จึงต่างกันครูนั้นมีผลบังคับใช้ทันที หากคนใดยังไม่มีการประเมินหรือไม่ส่ง คุณสมบัติไม่ตรง นะครับ ก็จะต้องเข้าการประเมินวPA ณวันที่1ตุลา นะที่ผ่านมาไอ้ที่จะถึงนี้ทุกคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยในห้วงเวลาขณะนี้ มีหลายโรงเรียน คณะกรรมการหลายท่าน ได้มีการออกประเมินคุณครู แต่การประเมินนั้น ยังมีการให้ทำเป็นแฟ้ม มีเอกสารมากมาย ก็สร้างผลกระทบ หรือรวมไปถึงสร้างความไม่เข้าใจต่อเพื่อนครูทั่วประเทศ ผมขออนุญาตสื่อสารอย่างนี้นะครับว่า ในขณะนี้ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านผอ.โรงเรียนท่านใด ได้ตั้งกรรมการที่จะประเมินแล้วนะครับ หากจะชะลอการประเมินไปสักระยะหนึ่ง ขณะนี้สพฐ.กับกคศ.โดยท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายให้สพฐ.และกคศ.นั้น ได้พูดคุย แล้วได้ข้อสรุปดังนี้ครับ 1ในแต่ละเขตจะมีวิทยากรพี่เลี้ยง หรือสตาฟช่วยครูเนี่ยอยู่เขตละ10คน แล้วเมื่อคัดคน10คนนี้แล้วกคศ.สพฐ.จะจัด ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจให้กับ วิทยากรแกนนำทั้ง10คน จากนั้นวิทยากรแกนนำทั้ง10คนจะเป็นคนไปถ่ายทอด ไปยังครู ในแต่ละเขต สรุปโดยง่ายก็คือต่อไปนี้ ครูจะไม่โดดเดี่ยวไม่ต้องวิตกกังวลครับครูจะมีพี่เลี้ยง นะครับ ในการประเมินในครั้งนี้ รวมถึงกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องมือไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรับการคลี่คลายผ่านคณะกรรมการชุดนี้ ก็ขอให้ทุกคนทุกครูทุกท่าน ตอนนี้ไม่ต้องวิตกกังวล ตั้งหน้าตั้งตาสอนเด็กนักเรียนนะครับ ให้เกิดองค์ความรู้ให้เกิดสมรรถนะทักษะในภาวะปกตินะครับอย่าเพิ่งวิตกกังวลอันนี้ก็ขออนุญาตสื่อสารกับท่านในประเด็นที่2ส่วนประเด็นที่3วันนี้เรามาที่ร้อยเอ็ด ในโอกาสที่ผมมาร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็อยากจะ นำเรียนท่านผู้บริหารทั้งสองท่านว่า จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ท่านได้บทเรียนอะไร และมีข้อเสนอแนะอะไรให้กับโรงเรียน ที่จะเข้าโรงเรียนคุณภาพ นะครับหรือท่านทำอะไรประสบความสำเร็จเป็นที่น่าภาคภูมิใจโดยใช้ หลักการประเด็นสั้นๆที่เป็น concept ผมขออนุญาตเริ่มจากโรงเรียน บ้านมะอึก่อนนะครับ ก็แล้วก็ต่อไปด้วยโรงเรียน
อนุบาลเมืองศรีสมเด็จ
อนุบาลเมืองศรีสมเด็จนะครับ ก็จะมาเล่าให้ท่านฟัง ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนขอเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ผมวัชระป้านภูมิผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะอึครับ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนของพวกเรา โรงเรียนบ้านมะอึเองใช้แนวคิด Active Learning นะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งเรามีรูปแบบที่เด่นชัดก็คือ การสร้างโรงเรียนแห่งการเรียนรู้สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนครับ ซึ่งทางท่านดรเกศทิพย์สุภาวานิชได้ลงมาถ่ายทำในรายการพุธเช้าข่าวสพฐนะครับ แล้วก็ได้นำไปออก CEP ขออนุญาตนำเรียนว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในเรื่องของการสร้างโรงเรียนแห่งการเรียนรู้สู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน หรือว่าสมรรถนะของผู้เรียนนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 องค์ประกอบหลักนะครับ ตัวแรกที่เราสร้างก็คือในเรื่องของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่าตัว PLC นั่นเองครับ ซึ่งเราจะใช้แนวคิด Lesson Study นะครับ ซึ่งประกอบด้วย Plan Do แล้วก็ See นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติ แล้วก็ร่วมกันสะท้อนผลนะครับ ในองค์ประกอบที่ 2 ที่เราใช้นะครับ ก็คือในเรื่องของ System Theory หรือว่าทฤษฎีระบบนะครับ ก็จะมี Input Process Output แล้วก็ Feedback ส่วนตัวที่ 3 ที่เราใช้มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 ก็คือในเรื่องของ MEIS Model นะครับ M ก็คือ Method วิธีการจัดการเรียนการสอน เรามีแนวคิดอย่างนี้ครับว่าไม่มีวิธีการจัดการเรียนการสอนใดดีที่สุด แต่จะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนใดที่เหมาะกับลูกๆของพวกเรามากที่สุด ดังนั้นแนวทางที่เราใช้จึงเป็น Active Learning นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 องค์ประกอบนะครับ ก็คือ 1 Interactive ก็คือในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กัน เด็กจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันในระหว่างการจัดกิจกรรมนะครับ ในตัวที่ 2 เองก็คือในเรื่องของ Higher Order Thinking นะครับ การใช้คำถามขั้นสูง ที่โรงเรียนเราจะใช้คำถามว่าทำไมอย่างไร เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราถามว่าใช่กับไม่ใช่ เด็กก็จะตอบเพียงแค่ใช่กับไม่ใช่ แต่เราจะไม่ได้รู้แนวคิดของนักเรียน ตัวที่ 3 ก็คือในเรื่องของ action นะครับ ก็คือการเรียนรู้ จากการปฏิบัติ เราจะให้เด็กได้เรียนรู้จากโลกจริงสู่โลกของกลุ่มสาระ และตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของ construction ครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ เด็กจะต้องได้สร้างองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ นี่คือในเรื่องตัว M ตัวแรกก็คือ method ตัวที่2นะครับก็คือ E empowerment เรามองเสมอว่าบุคลากรเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งครับ ตัวที่สำคัญยิ่งเราจะต้องมีการ ดำเนินการให้เหมาะสมนะครับ โดยในเรื่องแรกก็คือ put the right man on the right job ก็คือเราใช้คนให้ถูกกับงานครับ ใครถนัดในงานอะไรเราก็จะให้ทำงานในหน้าที่นั้นโดยเป็นผู้นำ ในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่ช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุน ในขณะเดียวกันเมื่อมีการเปลี่ยนงานไป ก็จะมีผู้นำแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้สนับสนุนตามมานะครับ ตัวที่ 2 ก็คือในเรื่องของ empowerment ก็คือการเสริมแรง เรามีครอบครัวมะอึครับที่ช่วยในการเสริมแรงซึ่งกันและกัน ตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของ unity นะครับคือความเป็นเอกภาพ โรงเรียนเราอาจจะมีมากมายหลากหลายความคิดครับ แต่เราจะตกผลึกแนวคิดเป็นแนวคิดเดียวนะครับ ทั้ง 3 สิ่งนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็น inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคณะครูในเรื่องของการสร้างและก็พัฒนาคุณภาพของลูกๆของพวกเรา ส่วนตัวที่ 3 ก็คือ R Research Base นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนผมเชื่อมั่นว่าในการจัดการเรียนการสอนจะมีปัญหาที่จะให้พวกคณะครูแก้อยู่เสมอ กระบวนการวิจัยนี้แหละครับ จะเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการนำไปใช้ในการแก้ปัญหา ตัวสุดท้ายก็คือ S Supervision ครับ ก็คือการนิเทศติดตาม ที่นี่เราจะใช้การนิเทศแนวแนวราบครับ เราใช้กระบวนการ PLC เข้ามา โดยมีการพูดคุยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเมื่อเราเจอปัญหา เราจะช่วยกันในแก้ปัญหาเราจะช่วยกันแก้ปัญหา และคำหนึ่งที่จะออกจากปากของผู้บริหารเสมอก็คือถ้าคณะครูทำไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสู้กันใหม่ สิ่งที่ผมเห็นจากการดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโรงเรียนแห่งการเรียนรู้สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนก็คือความสุขครับ สิ่งแรกก็คือในเรื่องของความสุขของคณะครู คณะครูมีเพื่อนคู่คิดครับ สามารถช่วยกันในการคิดในการสร้างในการพัฒนาโรงเรียน ตัวที่ 2 ก็คือเห็นความสุขของลูกๆครับ ลูกๆของพวกเรามีความสุขจากการเรียนรู้โดยใช้แนวคิด Active Learning ตัวที่ 3 ก็คือความสุขของผู้บริหารเองนะครับ ที่โรงเรียนเรามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ มีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง มีการดำเนินการที่เป็นระบบทำให้เกิดความสุขตรงส่วนนี้ สุดท้ายนำมาซึ่งความพึงพอใจของผู้ปกครองครับ แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลาน มาเรียนที่โรงเรียนของพวกเรามากขึ้นครับสำหรับการนำเสนอขออนุญาตยุติเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่าจากการที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมะอึได้กรุณาสะท้อน ผมคิดว่าในทางปฏิบัตินั้นเราอาจจะต้องนำไปประยุกต์ นะครับ ไปใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละโรงเรียน และในการนี้มาฟังอีกหนึ่งโรงเรียน